นะโมตัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอะอุ ขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ ผม YouTube ช่องบารมีนักบุญพเนจร ก็เดินทางร่อนเร่พเนจรตามอัตยภาพ ก็บรรยากาศเงียบเหงา ในกรุงเทพธรรมดารถจะต้องเยอะ แต่นี้บรรยากาศเงียบเหงา ก็ เดินทางร่อนเร่พเนจรมา ก็จะเล่าถึงคลิปข่าวต่อ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าคลิปข่าว ให้ฟังว่า ตอนนี้สถานการณ์โควิด-19 19เนี่ย ผู้ป่วยก็มีจำนวนเพิ่มขึ้น ก็คือผู้ติดเชื้อโควิด-19 19ก็มีจำนวนเพิ่มขึ้น แต่เป็นเลขหลัก ไม่ถึง100คนฮะเป็นเลข2หลักเป็นเลขหลัก10ก็จำนวนผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นแต่เลขหลัก10ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี การประกาศเคอร์ฟิวของ รัฐบาลตั้งแต่4 ทุ่มถึงตี 4ก็อาจจะได้ผล แล้วก็ทุกคนก็กักตัวอยู่ในบ้าน ตามสภาวะที่มันเป็น แล้วก็ใครที่เป็นผู้ป่วย โรคประจำตัวหรือโรคเรื้อรังก็ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพต้องไปโรงพยาบาลก็อย่าได้ออก ไปข้างนอกให้กักตัวอยู่ในบ้านเพราะว่าถ้าติดเชื้อมามันจะลำบากเรื่องการเจ็บป่วย เพราะว่าหากมี โรคประจำตัวหรือโรคเรื้อรังเนี่ย อาการป่วยของโควิด-19 19เนี่ยเชื้อมันจะลงปอดและถึงขั้นอันตรายได้ แล้วก็จากข่าวที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น เมื่อวานนี้ก็เป็นที่น่าเสียใจนะครับ ว่าเชื้อโควิด-19 19เนี่ย แรกๆก็ไม่คิดว่ามันจะกระจายหนัก ไปถึงขั้นเป็นเหตุ ให้เด็กเดือนหนึ่งต้องมาติดเชื้อโควิด-19 19ก็เป็นเรื่องที่น่าสลดใจเพราะว่าการกระทำของ ผู้เป็นบุพการีเองหรือพ่อแม่เองเนี่ยมันค่อนข้าง เป็นเหตุให้เด็ก1เดือนเนี่ย ต้องติดเชื้อโควิด-19 19เพราะว่าเหตุเกิดที่จังหวัดระยองนะครับ ปรากฏว่า จังหวัดระยองนะมีเด็ก1เดือน เด็กแรกเกิด1เดือนติดเชื้อโควิด-19 19จากการที่ พ่อแม่เองได้เปิดบ้านจัดปาร์ตี้นะครับพาเพื่อนเข้ามาสังสรรค์ เพื่อนที่เข้ามาสังสรรค์อาจจะมีใครที่ติดเชื้อโควิด-19 19แต่ไม่แสดงอาการ ก็เข้ามาสังสรรค์ใน บ้านของพ่อแม่เด็ก1เดือนที่จังหวัดระยอง ก็ปาร์ตี้กันสนุกสนาน แต่ความเป็นจริงแล้วเชื้อมันก็ได้กระโดดเข้าใส่เด็ก1เดือน ก็ติดเชื้อโควิด-19 19ครับ ก็ทาง ศูนย์ระยองก็ได้ส่งมา รักษาตัวที่สถาน บำรุงราษฎร์นาดูนที่ กรุงเทพ ก็เด็กก็อาการดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีเชื้อ โควิด-19 19อยู่ ก็คือน่าสงสารเด็ก การไม่สำนึกของ ผู้ที่เป็นครอบครัวหรือ การไม่สำนึกของพ่อแม่ก็ เป็นเรื่องที่ทำให้เด็กต้องเกิดอาการแย่ ก็คือหากติดเชื้อถ้าอาการมันรุนแรงเด็กอาจจะเสียชีวิตได้อะไรประมาณนี้ แต่เด็กแรกเกิดเขาก็อาจจะมีภูมิคุ้มกันแล้วก็ มีสภาพร่างกายที่ ค่อนข้าง ต้องการเจริญเติบโตอะไรประมาณนี้มันก็เลยอาจจะทำให้เชื้อโควิด-19 19ไม่สามารถทำร้ายเด็ก แรกเกิดได้อะไรประมาณนี้ก็ คือประชาชนก็นั่งห่างกัน แล้วก็ใส่แมสอะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ คือนั่งห่างกันแล้วก็ใส่แมส ก็การสำนึกอย่าคิดว่า โรคไวรัสโควิด-19 19เนี่ย มันไม่ร้ายแรงนะครับ คือมันอาจจะติดเชื้ออาการอาจจะมีเล็กน้อย และคนที่แข็งแรงอาจจะเชื้ออาจจะหายไปได้ แต่จากสถานการณ์ที่มันเป็นเนี่ย เราก็ควรจะสำนึกสังคม ไม่น่าทำในเรื่องที่ มันไม่น่าจะเป็นอะไรประมาณนี้ ก็จากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันมีผู้ติดเชื้อลดน้อยลงก็จริงอยู่ แต่เชื้อมันยังกักตัวอยู่เพราะว่าผู้ป่วยที่ป่วยออกมา ทางภาครัฐก็ไม่แน่ใจว่า จะกลับมาเป็นเชื้อโควิด-19 19อีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ดังนั้น คนที่อยู่ในสังคมก็พึงสำนึก แล้วก็ดูแลตัวเอง แต่จากเด็ก1เดือนที่ติดเชื้อโควิด-19 19เพราะว่าเป็นความสนุกสนานของพ่อแม่แต่ควรคำนึงถึงคนในครอบครัวด้วยว่าคนในครอบครัวเป็นหลักสำคัญ ไม่ควรจะไปติดเชื้อด้วยเพราะเด็ก เด็กก็ไม่ได้รู้ อีโหน่อีเหน่ครับ แต่พ่อแม่ก็คิดว่ามันคงไม่มีอะไรแต่จริงๆเชื้อมันได้แพร่กระจายไปทั่วแล้ว ขนาดแม้ระยองเนี่ยก็ไม่น่าจะ มีติดเชื้อแต่ก็ มีติดเชื้อโควิด-19 19ไปเพราะว่าเชื้อมันปนอยู่ในอากาศ ถ้าเป็นห้องแคบๆหรืออากาศเย็นๆเนี่ย มันอยู่ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงตามที่แพทย์เขาวินิจฉัยมา แต่จากสถานการณ์ที่มันเป็นก็ ข้อควรระวังของแต่ละคนก็คือ อยู่ให้ห่างจาก การเข้าสังคมหรือไม่ก็ตามสภาวะเคอร์ฟิวของภาครัฐก็กักตัวอยู่ที่บ้านอะไรประมาณนี้ สถานการณ์ที่มันเป็นมันก็ค่อนข้าง น่าหนักใจครับ แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเด็ก10 ขวบครับ ตามไปกับพ่อแม่ แล้วก็ไปที่เกาะพีพีจังหวัดพังงา แต่ปรากฏว่าที่เกาะพีพีเนี่ย มันพ่อแม่ไปทำงาน แล้วก็เด็ก10 ขวบก็ตามไปด้วย หรือไปกับพ่อแม่ครับ ก็คือมันเป็นเรื่องปกติก็ไปกับครอบครัว แต่ทีนี้ปรากฏว่า เด็ก10 ขวบก็ได้ไปปะปนกับผู้คนหรืออะไรบางอย่าง ปะปนกับผู้คนในเกาะพีพีแต่ในเกาะพีพีมันต้องมีผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการอยู่แล้ว หรือไปสัมผัสเชื้อตามสถานที่ต่างๆและเด็ก10 ขวบเนี่ย ก็ได้ไปสัมผัสหรือว่า ไปอยู่ในกลุ่มชนที่จำนวนมาก ก็กลายเป็นว่าเด็ก10 ขวบ ติดเชื้อโควิด-19 19แต่มีอาการเล็กน้อย แต่ หลังจากนั้นมันไม่ใช่แค่นั้นครับเด็ก10 ขวบก็ไปปะปนกับครอบครัวแล้วก็ไปพบปะผู้คน ถึง60กว่าคน ก็กลายเป็นว่า60กว่าคนก็ต้องกักตัว แล้วก็ลามเป็นไฟลามทุ่งไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าอีก60คน ก็60คนก็พึงควรระวังแค่นั้นเองฮะ แล้วก็เชื้อโควิด-19 เนี่ย มันก็ได้กระจายไปทุกพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตเอง แล้วก็18จังหวัด ที่ออกมาตามข่าวไทม์ไลน์ก็ ต้องปิดเมืองครับ18จังหวัด ปิดเมืองกักควบคุม มาตรการเข้มข้น ก็คือปิดเมืองแหละครับ ก็ห้ามผู้คนเข้าออกอะไรประมาณนี้18จังหวัด เน้นไปโดยเฉพาะภาคใต้โดยเฉพาะที่ภูเก็ต ขนาดภูเก็ตเองปิดเมืองวันแรกก็ไม่ได้แจ้งข่าวให้ประชาชนรู้ก็เกิดความวุ่นวาย ก็คือการเข้าออกมันต้องทำเอกสารอะไรต่างๆคือเกิดความวุ่นวายนะครับ คนภายในห้ามออกคนภายนอกห้ามเข้า มันก็คือเป็นความวุ่นวายก็ปิดเมืองเพื่อจะกักกันเชื้อเพราะว่าเชื้อมันได้แพร่กระจายไปในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัด แล้วก็ คนก็ไม่ได้สำนึกอะไรบางอย่างเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าคือเรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่ ไม่ใช่แค่ว่าวุ่นวายอย่างเดียว เศรษฐกิจด้วยอะไรด้วย คือ คนก็ลำบากหากินลำบากเงินทองก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้ว แล้วกลายเป็นว่าก็ต้องมากักกันตัวเกี่ยวกับโควิด-19 สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คือคนไทยก็รู้อยู่แล้วว่านิสัยก็ คือแต่ละข่าวออกมานี่ไม่มีการสำนึก แล้วก็เที่ยวปาร์ตี้ โจวัยใสที่สระบุรีก็เที่ยวปาร์ตี้สนุกสนาน ไป หาเหล้าไปกินกันในวัดอะไรประมาณนี้ แล้วก็มันก็มีอีกหลายพื้นที่ครับที่ไม่ออกข่าวหรือไม่แสดงก็ไปชุมนุมกันกินเหล้าสังสรรค์อยู่ตามห้องตามผับอะไรประมาณนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ เพราะว่าถ้าเกิดป่วยขึ้นมาเชื้อมันก็จะแพร่กระจายในคนหมู่มาก อย่างเขาประกาศไม่ขายเหล้า10 วันตั้งแต่วันที่10ถึงวันที่20คนก็แห่เริ่มไปซื้อเหล้าตั้งแต่วันที่10เย็นวันที่10ก่อนเคอร์ฟิวก็แห่ไปซื้อเหล้า ก็ไม่ได้ห้ามหรอกครับว่าการกินเหล้าเนี่ยมันก็ถ้ากินอยู่คนเดียวมันก็ยังพอว่าถ้าไปจัดงานปาร์ตี้หรือไปพบกันไปเที่ยวไปกินเนี่ยมันก็เป็นเรื่องอันตราย เพราะเชื้อโควิด-19 มันแพร่กระจายในผู้คน และกลายเป็นว่าตอนนี้ เชื้อโควิด-19 เนี่ย ได้ลามไปทั่ว หลายๆจังหวัดที่จะไม่รอด ก็มัน10จังหวัดที่ขาวสะอาดก็กลายเป็นว่าเหลือ9จังหวัด ก็ผมไม่แน่ใจนะครับจากความเป็นจริงก็ มันก็น่าจะติดไปทั่วประเทศนะครับทุกจังหวัดก็จะมีคนติดเชื้อ จังหวัดละคน2คนหรือจังหวัดละเป็น10อะไรประมาณนี้ก็ต้องยอมรับเรื่องนี้ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้ว่ามันรุนแรง แต่มันก็ติดไปเรื่อยๆฮะติดไปเรื่อยๆก็มีผู้คนล้มตายอะไรประมาณนี้ ผู้ที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังโรคประจำตัวก็ถ้าติดเชื้อลงปอดอาการไม่ไหวก็ต้องเสียชีวิตไปอะไรประมาณนี้ ก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างพูดยากในเรื่องนี้ ตอนนี้ผมก็อยู่ห่างกับ ผู้คน แต่ผู้คนในนี้ก็อยู่ห่างกันครับ แล้วเขาก็ใส่แมสใส่อะไรกันทุกคนใส่แมสครับ ก็คือป้องกันสูงสุดแล้วตอนนี้ จากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเราก็ไม่แน่ใจว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ทุกคน เป็นสภาวะ ที่ ค่อนข้างแย่ และตัวผมเองก็ลำบาก แต่ผมก็ทำใจไว้แล้วเงินทองก็ไม่ค่อยจะมีแต่ต้องมากักกันตัวแล้วก็ลำบากทุกอย่างอะไรประมาณนี้ สภาวะของโควิด-19 ทำให้คนลำบาก เกิดความลำบาก แล้วก็สภาวะที่มันจะเป็นก็ควรจะต้องดูแลตัวเอง โจไวใสสระบุรีก็จัดงานปาร์ตี้ก็โดนดำเนินคดีไป สองคนที่กินเหล้าในวัดก็โดนดำเนินคดีไป ใครที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ไม่ทำตามคำสั่งภาครัฐ ก็โดนคดีไป บางคนก็นอนคุก สองผัวเมียขนยา ตำรวจพิจารณาแล้วให้นอนคุกอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ใครที่ หลอก เงินเยียวยาที่จะช่วยเหลือคน 5,000 ก็ ถ้าหลอกเจ้าหน้าที่หรือหลอกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ โดนคดีไป ถ้าสืบทราบยึดเงินคืน โดนคดีต่างหากหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดังนั้นการสำนึกสังคมของคนไทยเป็นเรื่องสำคัญ และการดูแล ไม่ว่าจะดูแลตัวเองดูแลสังคมก็ให้เป็นเรื่องสำคัญ คืออาการป่วย มันก็คงบอกไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอาการป่วยมันจะเป็นยังไง ก็ ความหลักความเป็นจริงก็ขอให้ทุกคนสำนึกสังคม แล้วก็ช่วยดูแลสังคม อย่าได้ประมาทกับโควิด-19 ใครที่เพิกเฉยหรือว่าไม่ดูแลครอบครัวก็จะเป็นเหมือนเด็ก1 ขวบที่จังหวัดระยองครับ ก็ต้องมาติดเชื้อก็เพราะพ่อแม่จัดปาร์ตี้ แล้วก็เด็ก10 ขวบที่ไปกับพ่อแม่ ก็ไปตามที่ต่างๆและไม่ได้กลัวไม่ได้ป้องกันหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้แล้วก็ติดเชื้อโควิด-19 แล้วก็ลามมาผู้ที่อยู่ใกล้ชิดอีกทั้งหมด60 กว่าคน ก็ลำบากครับ ดังนั้นจึงขอให้พึงระวังและป้องกันตัวเอง นะโมพุทธายะสัสสุมังขอให้ความโชคดีและความลงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ 2 3 4 5 6 7 9 20